มันหมุนหมุนติ้วเลยแหละ
เวลาจะไปตีดาบแม่งหมุนจะหมุนทำไมเหี้ยเอ้ยกล้อง
แม่งหมุนติ้วเลยแหละ ตอนหนึ่งเปอร์ดูย้อนหลังได้ไหมครับ อยู่ไลน์ไหนวะอยู่ไลน์นี้แหละฮะ หนึ่งเปอร์ตอนช่วงแรกๆอ่ะ
หมุนกล้องคือแบบไปไม่ถึงสักทีอ่ะ
ช่วงแรกที่ตีเลยอ่ะ ประมาณรอบสองรอบแรกอ่ะ ที่คุณโต้งเล่นซิกฟีดอ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จริงๆ ตอนนั้นแม่งโดนดีเอ็นแบบเศร้าเลย
ตอนนั้นผมตีไม่ได้เลยตอนดีเอ็นอ่ะเหี้ยแม่งตีปุ๊บแม่งโดนดาบตีปุ๊บแม่งโดนดาบรัวๆเลย
นะผมไม่ได้เปิดย้อนหลังไว้เหรอ มันดูย้อนหลังได้ถ้าผมเปิดไว้เดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อน ไม่โดนไม่รู้ว่าโดนเพลงลิขสิทธิ์แล้วมันลบ มันไม่ยอมให้ดูย้อนหลังเปล่า
เอาอีกละกูกดหลบอยู่กูโดน damage อีกละกูเสียกัดอีกแล้ว เสียกัดเลย มันไม่ควรเสียทั้งๆที่หลบอยู่
ผมก็งงอยู่เหมือนกัน เออ มีคนโดนเหมือนจารย์เหมียวอะ
โอ้โหเหี้ยหลบดอกสุดท้าย ไม่ไป
สวย
ระเบิด
โหระเบิดใครไปรู้เยอะแยะจัด
หลบ
ยังไงก็ต้องโดนนะ
หลบรอแล้ว
เลเซอร์
แอะ
สวย นี่เลเซอร์ไม่นานมากไม่เป็นไรหรอก ไอเลเซอร์หลังๆเนี่ยคือแม่งหยุดหยุดนิ่งต้องลากออก
ไอ้เหี้ยผักไประเบิดตีน เกือบแล้ว เหี้ยตามกูตัวนี้ตามไม่ไปเลย
ขอนะ
เอาเฮ้ย
ลองเหรอ
ทำอยู่
ลองปะ
ทำอยู่ทำอยู่ ไม่ต้องไม่ต้องสองคน
อ่ะอ่า
ไปแล้ว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันอยู่ทันอยู่
ลองดูลองดูลองดู
มันอยู่ถ้าถ้าเจ็บดีๆมันจะอยู่เหลือประมาณเจ็ดสิบแปดสิบอะตอนช่วงตีดาบเสร็จอะ
คุณมิยาโกะน่าจะดึงให้ได้ไง พอมิยาโกะดีแล้วน่าจะดึงขึ้นมาอีก
ลองก็ได้แล้วแต่ ไม่ได้ต่างจากเดิมหรอก พาได้ร้อยก็หลบเอาดิ เดี๋ยวหลบหลบดาบหลบหลบไอ้พวกนี้แม่งก็ได้เยอะเนี่ย <laughs> อะไรก่อนสีไหนโอ้โห
แล้วคนใส่อัพลิมาเปล่าล่ะ
ใส่
ใส่มาเท่าไหร่อะ
มามาผมมีหนึ่ง
แค่หนึ่ง
เออผมมีหนึ่งบอกแล้วมีหนึ่ง
โอ้ยกูโดน
เออใส่แค่หนึ่งปะล่ะ
เอ้
โอ้แล้วเอาอีกแล้วหนึ่งเลย
ยไอ้เหี้ยทำไมสีหาย
สีแดงใน
สีหายนะไม่ใช่ไม่ใช่สี
สีหายไปแล้ว
<laughs> สีมันหายเฉย เฮ้ย ไหนอะ
เฮ้ยทำไมไม่ตีกู
โอ้ยสัตว์ โอ้ยเฮียนี่เลเซอร์แม่งซ้อน
ฮะ เลส
ตรงนู้นตรงนู้น
เอาอะไรมาผ่าน พวกผมก็ยังนั่งกรีดร้องกับแม่งอยู่เนี่ย
<laughs> มีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่แหละนะใกล้สุด
ใช่
ไอหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นนะใกล้สุดแล้วเดี๋ยวเอาสองวงนี้เอาเองโอเค ได้ป่ะได้ป่ะ อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งโอเค
ไหนล่ะไม่เห็น
เฮ้ยขวามือมันขวามือมัน
ไหนอะขวามือมาขวานี้ สอเทิร์นคอร์สสอเทิร์นคอร์สปึ๊บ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 ไอ้เหี้ยแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
โอ้ยจัดการเรียบร้อย
หนึ่ง ไอ้ไอ้ไอ้ดาบไอ้ดาบไอ้ดาบพลังจิตเนี่ย
มาแล้วมาสองหลับแล้วมาสองหลับแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเก่งใช่ไหมมึงเก่งใช่ไหมไอ้สัตว์มึงเก่งใช่ไหมมึงเก่งใช่ไหม ได้ป่ะได้ป่ะมีมี skill ป่ะมี skill อยู่ป่ะ โอเคโอเคเรียบร้อย
เนี่ยได้มันได้มันทันอยู่มันทันอยู่
ทัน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  รอนิดนึงรอ
ดึงนิดนึงดึงนิดนึง
เออไปเลย ไม่ได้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 เลย
ฮะ เอาเลยเหรอ
ระวังพื้นระวังพื้นระวังพื้น
ตีก็พอ
ใช่ก็จะบอกว่าระวังพื้นโอ้โหผมโดนผมโดนเหมือนกัน
นั่นไงกูบอกคนอื่นระวังแต่กูโดนเองเนี่ยกูโดนอีกแล้ว
โดนไปสองคน
โดนเหมือนกันโดนสองคนยังไงไม่รอดหรอก
เลยไอ้เหี้ยโดด มันโดดรัวๆแล้วยังโดนอยู่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
อะไรวะเก่งเหี้ยนี้
เดี๋ยวผมจะรอดูรอดูอีกทีรอคุณผมอะไรรอบ
ผมจะกดไอ้นี่อยู่กดไม่ทัน
อ๋ออ๋ออีกละโดนอีกละไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดดหลบแล้วนะ ไม่ได้ละไม่ได้ละ
โดนอีกแล้วเหรออ๋อ เป็นไร
เอา โอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็นมึงซูมอย่างนี้กูมองไม่เห็น ไม่ผมไม่ไม่แท็กไม่ก็ มุมกล้องงัดขึ้นอยู่ดีว่ะ
เห็นไหม
ไรไปไร
โอ้ย
จริงเราทัน มันจะสล็อตนี้ได้ไงอย่างง่าย
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ไม่มันมันแปลกๆอ่ะ
มันแปลกๆอ่ะคือคือหลบแล้วยังโดนอ่ะ
มันแปลกๆจริงอันนี้มันแปลกๆจริง คือคือดูเหมือนจะไม่โดนแต่มันดันโดนด้วยแปลกมาก อาจจะ nerf ไอ้ไฟเวอร์ไฟแล้วก็ได้นะไอ้ไม่รู้
เอาอีกแล้วเนี่ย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 เอาอีกแล้วเนี่ย โดดอยู่แม่งโดนอีกแล้ว แอนิเมชันโดดมันแปลกๆเหี้ยเหี้ย เอไม่ไม่เคยเหมือนกันเลย
ล้าง buff กูอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหถามจริง
เอ อไอ้โอ้ยตรงปลายเลยกูเมื่อกี้นี้ดีหลบทัน
ถามจริง
โอ้ย
จัสติ้ง
จะสุดของจริงนี่มัน ไม่นับเวลาใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ไม่นับไม่นับ เหมือน final น่ะ
ก็ Final Rebellion
ไม่อันนี้ก็ไม่นับนี่ ไม่นับไม่นับเวลานิ่ง ทุกสิ่งคือความว่างเปล่า กูเกลียดว่ะ
อันดับ
โอ้ย
โอ้โหเต็มหน้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนอะไรวะไอ้เหี้ย
โดนระเบิดด้านบนมันมีปล่อยลิงด้านบนด้วย
ไม่เออโดนระเบิดด้านบนซวยเลย
ระเบิด
เฮ้ยโอ้โห โดนถอยทัน
อ้าวเกือบแล้ว
โดดหลบก่อนไม่รู้อมตะจะหมดตอนไหน บัฟ เฮ้ยลูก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 
ลูกลูกมันวนมันวนโอ้โหอย่างเหี้ยเลย
ล้างตรงนี้ได้เหรอ
ประเด็นคือไอ้ไอ้ท่าเนี้ย มันนับเวลาเว้ย อ้าวเวรละกู โอ้ย
เอาเฮีย
อะไรวะได้คุณโต้ง
โอ้โหตีน
ฮะ
จะโดดเข้าเนี่ย
ฮะ
ฮะ
มีเลเซอร์อยู่แต่ลืมอะไรวะนะ
ผมไม่ตามแล้วแค่การ
ไม่ตามไม่ได้อันนี้
ตามไปได้
ไปแล้ว
ต้องต้องปล่อยต้องปล่อยต้องต้องจัดหนัก จัดเต็ม
ดีกว่า ไม่ตามไม่ได้เดี๋ยวเห็นหลอดเมื่อกี้เนี่ยว่าจะไปตามเห็นหลอดขึ้น
<laughs> เนี่ยล้างอีกแล้ว
เพิ่ม
ล้างเก่งสัตว์ อืม
เอาเฮียมันอยู่ที่เดิม
แล้วมันตกเร็วเดี๋ยวเนี้ย พอมันปล่อยอะมันตกเร็วมาก โอ้ลิงลิงขึ้นลิงขึ้น ไอ้เหี้ยลิงมันก็ยังรับเวลานี่หว่าลืม ต้องอัดเต็มที่เลย ก็จะเดือดเดือดหน่อยฮะ เดือดกว่ามาม่าเลยแหละอันเนี้ย เดือดกว่าน้ำต้มมาม่าก็ ก็ quest นี้แหละเดือดเหลือเกิน อะไรคือการหยุดเวลาดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งของมันไม่รู้เนี่ยบอสแม่งขี้โกง โกงกว่านี้ก็เกิน คือผมไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง เรื่องบอสหยุดเวลาหรือเรื่องหลบท่ามอนมากเอ๊ะมากนะฮะแต่ว่าที่ติดปัญหาเลยคือเวลา
เวลาน่าเกลียดจัดอะไอ้เหี้ย
เวลามันไม่ไหวจริงๆอะเวลามันสิบวิเอ้ยสิบนาทีแม่งคือน่าเกลียดจัด
นับต่อแบบน่าเกลียดอะ
โอเคโอเค
โอ้ยเหี้ยเอ้ยตาย
ระวังมันดึงอันนี้มันดึงกลับว่ะ
มันไม่ดึงอะดิมันผลักออกไปเลย
แล้วกูดันอันนั้นหลอกไปด้านหน้าทำไม
ระวังระวังแขน
โอ้ย
มันโดดถอยหลังวะ อยู่ไหนยัง
เอาแล้วใช่ไหม
ได้ ไปไป
โบเปิดโดนเล่นตรงนี้
ผมก็ว่าอยู่ทำไมกดเปิดไม่ได้วะ
เออ ไปที่ผมนะที่ผม
โอเครู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> ออกตลอด
มองอยู่มองอยู่ spam skill แบบไม่ห่วงแล้วอะจังหวะเนี้ย
แทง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 
spam skill แบบไม่ห่วงเลยอะกู โอ้ลัง buff กูได้กูก็ buff ใหม่
มันดับบัฟแอร์แท็ก
แม่งมี supplementary ด้วยไอ้เหี้ย
บอกแล้วมันมี supplementary ด้วย
buff มึงเหี้ยจัด
เลเซอร์เลเซอร์ไม่ใช่เลเซอร์จริง
ใช่เลเซอร์เนี่ยแหละ
เออ
เอ้า
เอาเลเซอร์เปิดบูทอาร์คไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันตัดเลยนี่หว่า
มึงจะไปเลยก็ได้นะไม่ต้องเลเซอร์ไอ้สัตว์
มันตัดเลยเลเซอร์ปุ๊บแม่งตัดเลย ไม่หมายถึงว่าพอเลือดถึงปุ๊บมันตัดเลยไง ระวังนะมูหามุมดีๆ
อุ้ยโอ้โหขากูโดดหลบเนี่ยเอาอีกแล้วโดดหลบแม่งโดดหลบก่อนที่แม่งจะไอ้นี่ด้วยนะ
มันหลอกมันหลอกมันหลอก
แม่งก็ยังโดนอยู่
เวลาลองมาดึงกลับนะดึงกลับดึงกลับ
โอ้ยผมโดนห้าม skill
อยู่เวลา
เฮ้ยเอ้ย
หาด้วยครับ
ได้ป่ะน้องยาโกะได้ป่ะ โอเคโอเคได้อยู่
รับมันรับ เกมด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยไม่ทัน จะลิงก์ซะหน่อย ใครก็ได้กดเลย สองนาที
เหี้ยอะไรเยอะกู
ผมอันนี้ ของคุณโต้งยังไม่ถึงลืม
ไป <laughs>
ใช้เบรกก็จะสินบอกว่าวะ <laughs> แม่งแล้วพาราไดซ์ลอสแม่ง ติดตรงนี้เนี่ยไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
ระเบิดระเบิด
ระเบิดไล่เลย
เดี๋ยวมันจะมาด่าไปดิ เร็วเลยเร็วเลยด่วนเลย
เอาอีกฮะ อีกยา
ดึงกลับดึงกลับ
เลเซอร์เลเซอร์
กลับนะ ระวังแสงดึงวงกลมกลับมาด้วยเหี้ยเอ้ยตามจังวะ
ตามใครวะน่ะ อุ้ยโอ้โหดึงเลยไปโดนเลเซอร์เลย
น่าเกลียดเกิน
เลเซอร์มันอยู่เฉยๆมันดึงไปโดนได้ยังไงวะมันเก่งจังวะ
ไหวเปล่า แต่เหมียวถ้าถ้าล็อกได้นี่เอาได้เลยนะอุ้ยเกือบแล้ว
ดาบดาบนะ
โอ้โหเอาอีกแล้วหลบหลบแล้วก็โดนอีกแล้ว
ล็อกได้ล็อกเลย
อยาก
วางฟาด
สตันได้อะสตันเลยไม่งั้นมันจะเรียกดาบ
ไปไหนแล้ว
มาอีกแล้วว่ะ
เยอะมันสตันไม่ได้
ดาบขวามือดาบอยู่ขวามือ
อุ้ย
ทีนี้มันแรงเลงกูอีก
คือเรียกดาบไม่ได้อะเท่านั้นเราข้ามเรียกดาบไปเลยเว้ย
ต้องล็อกให้ได้เลยใครล็อกได้ล็อกเลย
เหี้ยแล้วโคตรน่ากลัวเลย
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะทันป่ะทันป่ะทันป่ะไอ้เล่มนี้แตกเล่มนี้แตกเล่มนี้แตก
มีการจะแตก
อุ้ยอุ้ยมีอีกดาบหนึ่งนี่หว่า
แตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง
โอ้โหอีกดาบหนึ่งเต็มหลอดเลย <laughs> สวยงาม
ไปเหี้ย
ระวังนะ
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้ป่ะ
หนึ่งหนึ่งเหรอ ลองดู
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้เปล่าแต่ว่าถ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้พอไหวอยู่อย่าให้มันเข้าดีเอ็น
ลองดู
ไม่ได้เว้ยเอ้ยได้เหรอได้มันวับมันวับนิดนึง
ได้อยู่มีคนเตะก่อนผมนึกว่าไม่ได้เยอะเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆนะหนึ่งหนึ่งได้อยู่ เอาเมียโกทัน
อุ้ยไม่ทันเยอะไม่วับ
ใช่มันวับมันวับมันวับ
เกือบไม่โดนแต่ดิเมื่อกี้แบ็ควาร์ปเมื่อกี้ไม่วาร์ปใกล้
อ่าวาร์ปหลบจะโดนอยู่
โดนโดนโดน
ไอ้เจ็บที่ตายเลยนะ เปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังดาบด้วยระวังตกพื้นด้วย
ระวังดับระวังดับ
สองเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
สวย
ปล่อยเลยเปล่า
เอาเลย
โอ้
ตายเอ้ย
โห เอาวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียไม่ทัน เนี่ยรอบแรกรอบแรก โอ้ยปรบมือหน่อยฮะ
ขอปิดจ็อบหน่อยเถอะ ขอปิดจ็อบหน่อยเถอะไอ้เหี้ยหมาหมันไส้
คือผมกะแล้วว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยเชี่ยจังหวะนั้นมันอยู่ตรงกลางพอดี
เออแม่งต้องให้แบบเหลือน้อยสุดตอนนี้ถ้าหลอดนี้แม่งไวจัด
อีกสองวิ โอ้โห
เชี่ยสองสิบสองวิเฮ้ยสิบสองวิยังพอไหวอยู่ โอ้ยมันให้ดอกสองดอกเลยคุณ
ไอ้สองดอกเลยว่ะ
โอ้ย
แต่ถ้าใคร
จะ
เชี่ยไม่อยากจะ
ฟาร์มไปตีเท
ร้องไห้
เชื่อ
ธรรมดาเถอะจริง
ไม่ตีแล้วกูไปฟาร์มมาก่อนแล้วกูไม่ตีแล้วตัวเหี้ย
กูไม่ไม่ตีเหมือนกัน <laughs> กูไปเอาซันดาโฟแล้วกูไม่ตีแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ๆอีเก้านาทีสี่สิบแปดวิไอ้สัส
เอาแต้มไปเลยนะไม่ใช่กู
เออเอาไปเลย เอ็ม วี พีเลยจังหวะนี้
โอ้ยสี่กูก็เอาอะ สี่กูก็เอาอะจังหวะนี้ โอ้ย
เอา เอ็ม วี พีไปเลยจังหวะนี้
กลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยได้นี้ด้วยได้
เหี้ย
first reward อีกสามดอกไง
มัน first reward มันให้อยู่แล้วสามดอก
ตัวรีบอร์ดมัน
อ๋อ
กดเร็วๆ
ให้อยู่แล้ว
ฮะ
จะไป save
ไม่กลับใช่ไหมไม่กลับใช่ไหม
กลับ ไม่ไหวแล้วคุณเนี่ยตีมาตั้งแต่แบบ
กูเหนื่อย
ไม่ไหวเหี้ยอัพเกมเลยเหี้ยเหี้ย
แลกได้เลยนี่ใช่สามดอกแลกได้เลยครับ
ร้องไห้เลย
save ก่อน save ก่อน
save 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 ด่วน save ด่วนไอ้เหี้ย backup ด้วย กูเหนื่อย
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรแม่งให้เวลาสิบนาทีพ่อพ่อตีอะสิบนาทีอะ
กูเหนื่อยเหนื่อยเหี้ยๆเลย ไม่ตอนนั้นน่ะคือเล็งแล้วว่าถ้าตีดาบทันน่ะเรายังพอทันน้องมิยาโกะตัดสินใจได้ดีมากคือตอนที่ตอนที่ดาบไม่ทันแล้วอะน้องมิยาโกะเขาใช้ไอโอกิเลยไงเพราะเขาดึงทันไง
อืม
อันนั้นคือตัดสินใจได้ดีมากต้องขอบคุณน้องมิยาโกะเลยดอกนั้นนะ
ใช่ไง
คือถ้าน้องมิยาโกะไม่ดึงนะอันนั้นน่ะไม่ทันบอกเลยแล้วผมก็ลอง
เฮ้ยมัน ไม่ทัน
ร้องไห้เลย
ตัดสินใจดูว่าไอตอนนั้นน่ะ
ถ้าดึงโอเค
ร้องไห้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้ไหม
คือดาบเราได้ตีดาบทีนิ่งๆไงถ้าเราไม่ดึงอ่ะแม่งดาบบินไปบินมาเหี้ยไม่ทัน
ไอ ไอตอนนั้นน่ะผมอะเล็งไว้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเข้าไอ้นี่ใช่ป่ะดีเอ็นใช่ป่ะเราแบบไม่เอาไม่เอาไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นไงเพราะว่าไอ้ damage cut สามสิบเปอร์เซ็นต์แม่งอันตรายผมก็เลยบอกว่าหนึ่งหนึ่งเลยก่อนมันเข้าดีเอ็นอ่ะน่าจะทันอยู่